เดี๋ยวเราลองดูนะครับไปยิงดูของจริงนะครับกับเป้าดูนะระยะเนี่ยยี่สิบเมตรนะครับ ยี่สิบถึงยี่สิบห้า เมตรได้เลยนะได้เลยนะแต่ว่าถ้าเราจะยิงให้ดูเนี่ยเราคงจะไปยิงจริงๆไม่ได้นะคือไม่มีสถานที่ให้ยิงเนาะก็ต้องเป็นเป้าแบบใกล้ๆไปก่อนแล้วกันเนาะโอเคเดี๋ยวไปดูกันเลยดีกว่านะครับโอเคเดี๋ยวมาเติมลูกกันหน่อยนะครับเปิดฝานะใครได้ไปนะครับมีปัญหากันบ่อยมากคือใส่ลูกไม่ได้นะครับเพราะว่าไปใส่ลูกตรงนี้นะครับมันไม่ใช่ไงเออมันไม่ใช่นะใส่ให้เต็มนะครับย้ำนะใส่ให้เต็มนะครับอันนี้เป็นกระสุนแข็งกลางนะครับผมที่ผมใส่เข้าไปเนี่ยจะเป็นขาวขุ่นๆแบบนี้เนาะขาวแบบจางๆนิดนึงนะครับปุ๊บเรียบร้อยใส่เข้าไปใน magazine นะครับผมปกตินะครับสามารถปรับ auto แล้วยิงได้เลยนะครับไม่ต้องโหลดลูกก็ได้นะครับแต่ถ้าอยากโหลดลูกเพราะมันเท่ก็ได้เช่นเดียวกัน หนึ่งถึงสอง วินาทีนะครับฟังจากเสียงเอานะครับแค่นี้พอไม่ต้องเกิน หนึ่งถึงสอง นะฟังเสียงเอานะหนึ่ง สองไป เนี่ยถึงแล้วพอเห็นไหมสองวิ เห็นนะยิงออกแล้วเรียบร้อยนะครับเห็นไหมไม่ยากเลยโหมดแรกที่เราจะลองนะครับก็จะเป็นโหมด semi นะ โอ้ไฟสวยว่ะ มองเห็นเนาะ นะครับอันนี้คือเปิดเลเซอร์นะครับไม่แม่นแน่นอนอยู่แล้วเลเซอร์ตัวนี้ ไม่มีทางแม่นนะครับ นะฮะแล้วก็มีไฟเขียวๆด้วยเห็นปะเออนะครับเน้นสวยงามย้ำนะครับอย่าหวังว่าแบบใส่ไปแล้วมันจะยิงแม่นนะครับ ตอบเลยว่าฝันอยู่ <laughs> มาลองปรับยิง auto ดูนะครับผมว่าไฟจะสวยแค่ไหนไปเลย โอ้ นี่อันนี้ตัว holo นะคุณผู้ชมนะครับนี่เห็นไหม holo สวยสวยนะเออนะครับเอาไปยิงต่อ เวลายิงนะแนะนำ ให้ยิงเป็นชุด เนี่ยประมาณนี้นะครับอย่ายิงแบบเวอร์วังก็คือเรายิงเป็นชุดๆนะครับถ้าสมมุติว่าเรายิงแบบว่ายิงรัวเลยนะครับก็คือแบตเตอรี่มันจะร้อนนะครับตัวมอเตอร์ก็มีปัญหาได้แนะนำอย่างที่บอกไปนะครับยิงเป็นชุดเนาะชุดละประมาณแบบว่า สี่ห้า ลูกนะครับแบบ อะไรแบบนี้เป็นต้นนะครับใน magazine นะครับจะมีลูกอยู่นะยังมีลูกค้างอยู่ประมาณหนึ่งนะครับแต่เป็นเรื่องปกติอย่าตกใจเพราะว่าลูกเราจะค้างไว้ตรงนี้ประมาณยี่สิบลูกนะครับเพื่อเอาไว้ลำเลียงในครั้งถัดไปนั่นเองอ่ะเดี๋ยวไปสรุปกันเลยดีกว่าว่าตัวนี้น่าซื้อไหมเป็นไงกันบ้างครับหลังยิงแล้วค่อนข้างสวยเลยนะครับไฟเนี่ยปั๊บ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 สวยเลยนะคะค่อนข้างดีเลยรัวมากนะครับแบตเตอรี่คือแบบโคตรค่อนข้างดีเลยนะครับมีสองอย่างนะครับที่จะอยู่ภายในเซตนี้นะคะใครที่แคปหน้าจอมานะแล้วทักมาถามนะครับตัวนี้คือเจ็ดสิบสามนะครับเจ็ดสิบสาม เอฟ ยู ก็คือ full set นั่นเองนะครับตัวนี้จะมีอีกสองอย่างเพิ่มเข้าไปก็คือตัวกระสุนนะครับเป็นกระสุนเจลแข็งกลางนะครับผมหนึ่งซองเนาะแล้วก็ตัวแท้งเติมลูกนะครับสีดำๆนะครับเป็นแท้งเติมลูกอีกหนึ่งอันนะครับรวมไปในเซตด้วยนะครับใครที่ไม่ชอบอะไรอยากเปลี่ยนอะไร แล้วแต่ลูกค้าเลย เลือกตามสบาย ผมไม่เอาอันนี้ ผมเอาอันนี้ ผมเอาอันนี้ไม่เอาอันนี้ได้ ผมไม่ชอบอันนี้เลยพี่ พี่มีดีกว่านี้ไหม ผมอยากได้อันอื่นได้ ผมอยากได้เลเซอร์ไฟฉายมาติดรางตรงข้างๆตัวนี้ได้ไหมได้นะครับ ผมไม่ชอบไอ้ตัวกระบอกไฟเลย ผมอยากเปลี่ยนตัวกระบอกไฟได้ แล้วแต่จะเลือกเซตที่คุณเห็นในคลิปนี้เป็นเซตที่ผมจัดขึ้นมาเอง ไม่ได้ fix ว่าจะต้องเอาตามนี้นะครับ โอเคไหมเข้าใจตรงกันนะอ่ะสำหรับใครที่สนใจนะครับ อ่านที่คอมเมนต์หรือกดที่ลิงก์หน้าโปรไฟล์ก็ได้นะครับสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนนะครับ บ๊ายบาย สวัสดีครับ